เรียนท่านคณะกรรมการ ทุกท่านนะครับกับผมนายประทิน ทับไทรวันนี้ก็จะมานำเสนอ วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศนะครับหรือว่า best practice นะครับ ในหัวข้อของนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงโต้ตอบด้วย Google Classroom และ ClassPoint เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและการมีส่วนร่วมของผู้เรียนนะครับรายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยี นะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์นะครับประเภทสถานศึกษาเป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่นะครับ ประเภทผลงานเป็นด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนนะครับ ความเป็นมาและความสำคัญนะครับสำหรับความเป็นมาและความสำคัญนั้นก็เกี่ยวข้องกับการศึกษาในยุคปัจจุบันที่เป็นยุคของการศึกษาแบบ ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับเป็นการศึกษาในศตวรรษที่ 21 นะครับที่เน้นทักษะทางด้านการคิดวิเคราะห์นะครับการสื่อสารการทำงานเป็นทีมหรือการใช้เทคโนโลยีแต่ว่าในการใช้เทคโนโลยีนั้นเป็นการใช้เทคโนโลยีแบบรู้เท่าทันนะครับ และในรูปแบบของการจัดการเรียนรู้ในยุคปัจจุบันที่บอกว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นตัวช่วยในการจัดการเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยนำรูปแบบของการจัดการเรียนรู้นะครับเปลี่ยนจากรูปแบบเดิมที่ สั่งงานผ่านการเขียนในสมุดหรือว่าในใบงานใบความรู้ต่างๆก็เป็นการใช้ระบบออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าในยุคปัจจุบันนั้นอินเทอร์เน็ตก็เข้าถึงทุกพื้นที่นะครับ ปัญหาเดิมก็คือผู้เรียนเนี่ยอาจจะไม่มีส่วนร่วมหรือว่าไม่เข้าถึงอะไรต่างๆนะครับหรือว่าติดตามงานยากลำบากเพราะว่าถ้าเราใช้แค่การ สั่งงานโดยการเขียน ลงในสมุดอย่างเงี้ยนะครับนักเรียนบางคนเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมที่เป็นการลืมหรือว่าไม่ได้เขียนหรือว่าเขียนแล้วอ่านไม่ออกก็ได้นะครับการประเมินผลก็ต้องใช้เวลานานนะครับ ผู้เรียนก็ใช้เทคโนโลยีนะครับแต่ว่าถ้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการแอบเล่นเกมบ้างก็ใช้เทคโนโลยีไม่เกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริงนะครับประมาณนั้น แนวทางแก้ปัญหาที่จะนำเสนอก็คือนำเสนอนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีในการ เรียนการสอนนะครับโดยการใช้ Google Classroom นะครับซึ่ง Google ก็เป็นผู้ให้บริการด้านการเรียนการสอนออนไลน์ ที่มีแอปพลิเคชันต่างๆมากมายนะครับใช้ Google Classroom ในการบริหารจัดการชั้นเรียนอย่างเป็นระบบ นะครับใช้ สื่อ PowerPoint บวกกับ ClassPoint นะครับ ClassPoint ก็เป็นรูปแบบของการเรียนแบบ Gamification ได้นะครับสร้างกิจกรรมเชิงโต้ตอบแบบ Real Time นะครับหมายความว่าระหว่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยก็นักเรียนสามารถโต้ตอบกับครูได้อย่างทันทีทันใดนะครับจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning นะครับพัฒนาทักษะศตวรรษที่ 21 อย่างเป็นรูปธรรมนะครับอันนี้คือแนวทางการแก้ปัญหานะครับ วัตถุประสงค์นะครับ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ การใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ก็ช่วยให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ส่งเสริมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้นได้นะครับ เพิ่มการมีส่วนร่วมของนักเรียนนะครับ กิจกรรมการเรียนรู้โดยการโต้ตอบผ่าน Google Classroom และก็ใช้แอปพลิเคชัน PowerPoint ร่วมกับ ClassPoint ทำให้ผู้เรียนสามารถโต้ตอบแล้วก็มีส่วนร่วมกับครูได้อย่างทันทีทันใดนะครับ และก็พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์การทำงานเป็นทีมการสื่อสารนะครับใน ทักษะศตวรรษที่ 21 ไปด้วยนะครับ เป้าหมายนะครับ เชิงปริมาณก็นักเรียนนะครับก็ร่วมกิจกรรมแล้วก็ส่งงานมากกว่า90%นะครับที่ส่งงานประสบความสำเร็จนะครับเชิงคุณภาพนะครับ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นนะครับ เปรียบเทียบก่อนเรียนและหลังเรียน นะครับ ผู้เรียนมีความรับผิดชอบแล้วก็มีความคิดวิเคราะห์ดีขึ้นนะครับ มีความรับผิดชอบในที่นี้ก็คือรับผิดชอบในการส่งงานให้ตรงและก็ทันเวลานะครับ กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงานนะครับขั้นเตรียมการนะครับ ก็ได้มีการกำหนดวัตถุประสงค์กลไกในการใช้ Google Classroom และก็ ClassPoint นะครับ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้เชิงโต้ตอบในชั้นเรียนนะครับ ครูก็มีการวางแผนการวิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัดอะไรต่างๆนะครับ ขั้นดำเนินการนะครับ ก็เป็นการดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้นะครับที่ได้วางแผนไว้นะครับ โดยมีสื่อการสอนที่เป็นเครื่องมือดิจิตอลต่างๆ ทั้ง Google Classroom และก็ PowerPoint บวก ClassPoint นะครับ ขั้นตรวจสอบก็จะเป็นขั้นตอนการตรวจสอบ การเรียนการสอนการเรียนรู้และก็การ ร่วมกิจกรรมการเรียนรู้นะครับในระหว่างที่มีการจัดการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็ ตรวจสอบการส่งงานการทำงานต่างๆนะครับ สุดท้ายขั้นสรุปและรายงานผลก็นะครับก็เป็น ขั้นตอนของการดำเนินการปรับปรุงพัฒนากลยุทธ์ หรือว่าพัฒนารูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ พัฒนา สื่อการเรียนการสอนให้ตอบสนองการเรียนรู้ของผู้เรียนได้มากที่สุด และก็ผู้เรียนสามารถมีส่วนร่วมในการเรียนการสอนด้วยนะครับ ก็บูรณาการกับ ClassPoint นะครับ โดย ClassPoint เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ติดตั้ง กับ PowerPoint นะครับก็มี PowerPoint แล้วก็ ใส่แอปพลิเคชัน ClassPoint ลงไป เพื่อให้นักเรียนสามารถโต้ตอบกับครูผู้สอนได้ โดยถ้าหากว่าครูผู้สอนเนี่ยนั่งบรรยายอย่างเดียวก็ไม่สามารถ ดึงดูดใจของนักเรียนได้นะก็เลยต้องใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะที่เป็นเหมือนคล้ายๆ gamification นะครับที่สามารถผู้เรียนสามารถโต้ตอบกับครูผู้สอนได้แบบทันทีทันใดนะครับได้รับคำตอบอย่างทันทีทันใดมีลักษณะหรือว่ารูปแบบการใช้งานอย่างหลากหลายนะครับของแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ประสิทธิภาพของการดำเนินงานนะครับผู้เรียนมีส่วนร่วมในชั้นเรียนเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่นอกจากสนุกสนานแล้วก็ยังเป็นการแข่งขันกันของนักเรียนในห้องเรียนด้วยนะครับการส่งงานเป็นระบบและตรงเวลานะครับครูประเมินผลได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากเป็นระบบออนไลน์นะครับแล้วก็มีเห็นว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจากการส่งงานที่ทันทีทันใดและก็รวดเร็วขึ้นนะครับไม่มีการค้างงานนะครับ การใช้ทรัพยากรเราก็ใช้ทรัพยากรที่เป็นแพลตฟอร์มดิจิตอลนะครับอย่างที่กล่าวมานะครับแต่ว่าตรง ClassPoint เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ต้องจ่ายเงินนะครับอันนี้ครูก็จ่ายเงินตัวเองนะครับ960 บาทต่อปีนะครับก็ถือว่าคุ้มค่านะเพราะใช้ในทุกรายวิชาที่สอนใช้ในทุกห้องเรียนที่สอนด้วยนะครับ ตารางเปรียบเทียบนะครับคะแนนก่อนเรียนหลังเรียนนะครับ ประโยชน์ที่ได้รับนะครับผู้เรียนก็กล้าคิดกล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออกขึ้นนะครับใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ได้นะครับครูก็บริหารจัดการชั้นเรียนอย่างมีประสิทธิภาพนะครับลดภาระงานเอกสารโรงเรียนก็มีต้นแบบนวัตกรรมดิจิตอลนะครับในการจัดการเรียนรู้แล้วก็สามารถขยายผลไปได้ในรายวิชาอื่นๆหรือว่าในครูผู้สอนคนอื่นในโรงเรียนหรือว่านอกโรงเรียนได้นะครับ ปัจจัยความสำเร็จนะครับครูมีความเชี่ยวชาญในการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้นะครับนวัตกรรมเหมาะกับบริบทของโรงเรียนที่มีนักเรียนจำนวนมากนะครับผู้เรียนมีทัศนคติเชิงบวกในการเรียนรายวิชาต่างๆนะครับ ผู้บริหารก็สนับสนุนให้ครูผู้สอนในการใช้สื่อเทคโนโลยีทันสมัยนะครับใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะครับเมื่อหาร960หารด้วยจำนวนปีจำนวนวันแบบนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ข้อเสนอแนะนะครับ ความคิดเห็นเชิงบวกนะครับนักเรียนรู้สึกตื่นเต้นอันนี้นะครับนักเรียนรู้สึกตื่นเต้นเวลาจัดกิจกรรมโดยการใช้ ClassPoint นะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเป็นลักษณะของเกมนะครับทำให้นักเรียนมีคะแนนมีดาวแล้วก็ครูก็จะบอกนักเรียนว่าใครได้คะแนนสูงสุดก็จะมีรางวัลให้ในตอนปลายเทอมนะครับเพิ่มแรงจูงใจโดยการใช้ Google Classroom แล้วก็ ClassPoint นะเพื่อเพิ่มความกระตุ้นความอยากเรียนรู้ของนักเรียนนะครับ และนักเรียนก็สามารถรายงานหรือว่าส่งงานผ่านสื่อดิจิตอลได้นะครับถ้าหากว่านักเรียนมีอินเทอร์เน็ตแล้วก็มีแอปพลิเคชัน Google Classroom ก็สามารถส่งงานได้เรื่อยๆทุกที่ทุกเวลานะครับ ก็ควรพึงระวังก็อาจจะต้องนึกถึงการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยความพร้อมของอุปกรณ์ของนักเรียนบางคนก็อาจจะไม่เท่ากันแล้วก็อินเทอร์เน็ตบางวันก็อาจจะ เสถียรบ้างไม่เสถียรบ้างนะครับหรือว่าความแตกต่างพื้นฐานของผู้เรียนแต่ละคนด้วยนะครับ การใช้เทคโนโลยีก็ต้องอยู่ในพื้นฐานของความพอเหมาะพอดีพอสมควรนะครับไม่เน้นใช้เครื่องมือเยอะแยะไม่เน้นใช้สื่อเยอะแยะมากจนเกินไปนะครับ แต่ว่าเน้นที่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับและก็ความปลอดภัยในการใช้สื่อออนไลน์สื่อดิจิตอลนะครับ บทเรียนและการพัฒนาต่อไปนะครับ ก็พัฒนา แผนการจัดการเรียนรู้ให้สามารถ นำสื่อเทคโนโลยีต่างๆเข้าไปเสริมไปช่วยได้นะครับ ประเมิน ระหว่างเรียนพัฒนาการเรียนรู้ได้อย่างทันทีนะครับ พัฒนากิจกรรมให้หลากหลายยิ่งขึ้น แล้วก็ขยายผลผ่าน PLC กลุ่มสาระ PLC โรงเรียนหรือว่า PLC ระหว่างโรงเรียนขึ้นมานะครับ สรุปผลการดำเนินงานนะครับ นวัตกรรมนี้ก็ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนสูงขึ้นดีขึ้นนะครับ และผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้นะครับ โดยการใช้ Google Classroom และ ClassPoint ในการจัดการเรียนการสอนครับ ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับหากท่านคณะกรรมการมีคำแนะนำก็เสนอแนะก็สามารถเสนอแนะผ่านศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนเหนือคลองประชาบำรุงมาถึงข้าพเจ้าได้นะครับ ในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ